นี่นะคะก็เป็นใบโกสนนะคะ หลังจากที่เราชำนะคะในทรายนะคะ ประมาณเดือนหนึ่ง ตอนนี้เขาก็มีรากออกมาแล้วนะคะ ก็คือวิธีการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะคะ เด็ดใบโกสนนะคะ แล้วก็มาปักชำในทรายนะคะ นี่เราก็จะได้ต้นโกสนเพิ่มมาอีกหลายต้นเลยนะคะ นี่เรามาดูนะคะว่า อ่า พอเราชำไว้ในทรายเนี่ย เราจะเห็นเลยค่ะ นี่ รากออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปปลูกในกระถางเล็กนะคะ รอให้เขาโตกว่านี้แล้วเราค่อยเอาไป หาที่ปลูกกันนะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ถ้าใครมีโกสนเยอะนะคะ หลากหลายพันธุ์นะ ก็เอามา เสียบแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ แค่ทรายนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ นี่นะคะ รากออกมาแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา ปักชำ อ่า ปลูกต่อในกระถางนี้เลยนะคะ ให้เขาอยู่ด้วยกันเลยนะ เป็นไม้ประดับนะคะ เดี๋ยวพอเขาต้นเขาโต เราก็ค่อยเอาไป ปลูกนะคะ ตรงนี้ก็ไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ อ่า เพื่อให้เขาโตกว่านี้นะ นะคะ อันนี้รากออกเยอะเลยค่ะ ใบนิดเดียวแต่รากออกเยอะเลย นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ต้นโกสนเพิ่มนะคะ ปักชำนะคะ มีทรายนะคะ ก็เอาไป หาภาชนะใส่นะคะ แล้วก็เด็ดใบโกสนแล้วก็ปักชำได้เลยนะคะ พอรากเขางอกดีแล้วนะคะ เราค่อยเอามา อนุบาลต่อในกระถางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางไซส์หกนิ้วค่ะ อ่า โอเคนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ง่ายมากๆเลยค่ะ